สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเด้อตอนนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ได้เดินทางมาถึงย่าโมนะคะ ที่โคราชค่ะ มาก็ตรงกับวันงานย่าโมพอดีค่ะ ที่โคราชเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศโดยรอบกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะไปดูหมอรำจ้าเอามาเดี๋ยวมาตามมามารับชมกันได้เลยค่ะอ่ะมามามานี่ไงคะคือตอนนี้บรรยากาศที่ไอ้ตรงย่าโมนะคะ ทุกคนครับ คนก็คือเยอะมาก ตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้ว เพราะว่าไอ้ที่คนเริ่มทยอยมาเพราะว่าบรรยากาศมันดีทุกคน ไม่ร้อนแล้ว คือตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าย่าโมเลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ได้ทำการไหว้สักการะ แล้วก็ก็เลยมานั่งไอออกมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศ รอบๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูนะคะเดินแล้วว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะว่าเป็นงานงานย่าโม พอดีมาดูระเบียบวาทะศิลป์ก็เลยแวะ เข้ามาในตัวเมืองโคราชก่อน พอตั้งใจว่าจะมาไหว้ย่าโมก็บังเอิญแบบตรงกับวันงานแล้วก็ยังอ้าวตรงงานด้วยอะไรเงี้ยอ่ะเดินมาดูกันอ่ะมาดูนะคะอ่ะน่า <coughs> บรรยากาศเดี๋ยวแล้วอันนี้ก็คือประตูชุมพลนะเดี๋ยวพาไปนะคะทุกคนค่ะเขาบอกว่าถ้ามาที่ตรงย่าโมแล้วเราต้องลอดประตูชุมพลนะคะทุกคนค่ะเออ คนที่ไม่มีคู่ก็จะได้มีคู่นะคะ จะได้เนื้อคู่เป็นคนโคราชจ้าเขาบอกนะ <laughs> ตามคำล่ำคำเขาเขาพูดกันมานะคะแม่ผู้ใหญ่ก็พูดตามเขาค่ะอ่ะจะพาจะพาเดินลอดซุ้มนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะอธิษฐานแล้วก็เดินค่ะเดินลอดครับไปเลยค่ะนะฮะใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในงานนะคะ โดยรอบเห็นไหมตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมร้านคงร้านค้าก็กำลังมากลางคืนสงสัยคนเยอะแน่นอนเลยทุกคน โอ้ดูสิแต่แม่ผู้ใหญ่อยู่ตรงรอบๆย่าโมไม่ได้ไม่ได้เดินเข้าไปในงานเยอะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ งานประจำปีเขาทุกคน คนก็คือเยอะนะทุกคนนะ แต่บรรยากาศบรรยากาศไม่ร้อน เป็นใจมากไม่ร้อนค่ะทุกคน เนี่ยต่อแต่โซนนี้คนเยอะมากทุกคน โซนนี้คนข้างคนค่อนข้างที่จะเยอะอะทุกคนค่ะดู เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูนิดนึงแล้วก็เดินออกมา เพราะแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ใส่แมสลงมาด้วยทุกคนค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับ
นะคะ
จากลูกค้าอร่อยแล้วกลับมาซื้อซ้ำจ้ะ
ดู คือเส้นนี้คนจะเยอะมากแล้วก็ยาวไปเลย
ของสินค้า
แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เข้าไปอ่ะดู
มีแต่ร้านดีร้านเด็ดร้านดังกันทั้งนั้น
เยอะมาก
เลยจ้า
เดี๋ยวเอามาดูดูรอบๆตรงย่าโมดีกว่าทุกคน
หนึ่งร้านนะครับผมควันออกขโมงขโมงเลยจ้าวันนี้สำหรับตั้มตั้มติ่มซำ ติ่มซำตั้มตั้มวันนี้
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่มางานย่าโมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมาอันนี้ก็
อร่อยอร่อย
ใครที่อยากจะวาดรูปตัวเองเขาก็จะวาดให้เลยนะคะเออแต่เก่งนะทุกคนยอมรับว่าเก่งนะ เออจริงๆนะทุกคนเอาจริงๆนะ เออ เดี๋ยวเดินเดินออกจากเสียงเพลงก่อนเดี๋ยวมาติดลิขสิทธิ์ ให้ดูบรรยากาศค่ะทุกคน ตอนตอนมาแรกๆคนยังไม่เยอะนะพอมาสักพักหนึ่งคนเริ่มเยอะทุกคนจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะไป อันนี้ก็ก่อนที่จะเข้าไปไหว้ย่าโมก็ ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงโซนนี้เด้อทุกคนเด้อเนี่ย ชุดละยี่สิบบาทเด้อบ่แพงบ่แพงเด้อ เนี่ยอยู่ตรงโซนเนี่ยยี่สิบบาท อ่ะดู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  <laughs> เอออย่านะเออ อ่ะ อ่ะใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนบรรยากาศกำลังดีค่ะ อันนี้ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศ เฮ้ย ทำคลิปให้ดูบรรยากาศแบบสดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้รอ เอฟ ซี ทานข้าวอยู่ก็ทำคลิปรอจ้ะทุกคนค่ะ ตอนมานะคนยังไม่เยอะตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วดูดูงานโดยรอบ เยอะมากตัวนี้คือหน้าหน้าหน้าตรงย่าหน้าไอ้ลานหน้าย่าโมเลยนะทุกคนนะเออดู งานก็ค่อนข้างใหญ่นะงานก็ใหญ่ทุกคนครั้งแรกเหมือนกันที่เคยมาเพราะปกติก็ไม่เคยมาค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆว่ายังไง นะ <laughs> แม่ผู้ใหญ่น่ะตกใจไปแล้วรอบหนึ่งตรงนี้นะ อ่าอ่า อันนี้แม่ผู้ใหญ่ตกใจไปแล้วรอบหนึ่งนะตรงนี้นะอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้ให้ดูเลยนะว่าจะมีใครบ้างอ่ะตาให้ดูอ่ะเออ เดินไปตอนแรกอะนึกว่าเป็นหุ่นไงก็เลยจะว่าจะไปถ่ายรูปกระดุกกระดิกได้ตกใจเลยค่ะเออจริงๆ อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ผู้ใหญ่หน่อยเด้อ เด็กเด็กกลัวเด็กกลัวทุกคน อ่ะลูกสาวลูกสาวกำลังลูกสาวกำลังจะขึ้นครูอีกแล้วลูกสาวอ่ะ ไอ้ละอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูลูกสาวค่ะ อันนี้ลูกสาว เออฟอสอีกแล้วลูกสาวนะคะ อ่ะ กดกดให้ลูกสาวก่อนนะทุกคนนะเออ เอาสิ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะทุกคนนะ น่ะ อ่า น่ะ เอาเล่นกล้องนะลูกสาวเล่นกล้องนะทุกคนนะเออเดินผ่านได้เลย อ่ะ น่ะน้องก็
เดินมา
อ่ะเด็กเด็กก็มานะทุกคนเออ <laughs> โอ้น่ารักจ้าทุกคนอืม อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะแล้วก็อย่าที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะถ้าไม่ถ้าไม่อยากพลาดการเคลื่อนไหวค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่งานย่าโมนะคะทุกคนค่ะที่จังหวัดโคราชค่ะส่วนสำหรับคลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะทุกคนค่ะแล้วเจอกันไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ